นางสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาเก็บปาล์มค่ะแทงปาล์มค่ะ
แทงปาล์มแล้วนะวันนี้นะเดี๋ยวพี่นางเหนื่อยไหมวันนี้
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
เหรออ่ะพอพาผมดูหน่อยสิปาล์มที่แทงเป็นไงอ่ะมาดูต้นนี้หน่อย ไปนิดนึงครับนิดนึง
ไม่เข้ากล้องอยู่แล้วเห็นไหมอะ
โอ้โหนี่เราจะเก็บคือที่มันเป็นลูกแดงๆเหรอครับสุกๆโอ้นี่ออกเต็มต้นเลยนะเนี่ย
ไม่ได้แทงนั่นแหละ จ้าลูกสุกแบบนี้แหละ แบบนี้ ก็แบบนี้น่าจะได้แบบนี้
เนี่ยนะ
จ้าก็
โอ้โหพี่นางมาดูตรงนี้หน่อยตรงลูกแดงเนี่ย โหมันใหญ่เนี่ย
ใหญ่ไม่ลูกใหญ่ขนาดนี้
ฮะเม็ดใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่
ท่านผู้ชม นี่นะฮะโอ้โห
ลูกสวยเนาะน่ากินจริง
โอ้อย่างกับลูกชมพู่เหรอ ลูกใหญ่มากเลยนะฮะเม็ดใหญ่เลยทุกปีมันเป็นอย่างนี้ไหมพี่นาง
นั่นแหละ ไม่ใหญ่ ก็ทุกปีลูกมันไม่ขนาดนี้นะไม่ขนาดนี้ก็บอก
เหรอ ไซส์มันเล็กเหรอทุกปี
แบบที่แทงได้จะแบบนี้มันจะสุกแล้วนะในแบบนี้จะสุกแล้วนะ
นี่นะฮะ
นี่ถ้าว่าทุกทีที่แทงได้นะ
อ๋อแต่นี่เราเปรียบเทียบกันเลยนะ
นี่แหละ เปรียบเทียบเลยนั่นแหละ
ลูกที่สุกกับลูก
จ้ะนั่นแหละ
แต่ละปีทุกปีนะดูดิต่างกันเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ นั่นแหละจ้ะนี่ไงเริ่มมันจะเริ่มแดงแล้วเห็นไหมมันจะเริ่มแดงแล้ว
เนี่ยเริ่มแดงไอ้ลูกที่จะสุกนี่ก็จะใหญ่
ใหญ่ๆนั่นแหละ
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะฮะ นี่นะ
อย่างนั้นแหละ
ก็จะไซส์ใหญ่พอๆกัน
จ้ะ
โอ้โห ถูกใจไหมฮะใหญ่ๆอย่างนี้พี่นาง
อ๋อถูกใจค่ะ
โอ้โห
<laughs> ลูกใหญ่
นี่มีหลายต้นไหมที่เป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกต้นเลย
ก็มีหลายต้นเหมือนกันมีหลายต้น ที่เป็นลูกมีหลายต้นแหละแบบนี้
อืม
อยู่ข้างในนะต้นมันสูง ถ่ายยาก
เนี่ยท่านผู้ชมออกรอบ
แต่มันยังไม่ครบรอบเลยนะพี่แป้วแทงเนี่ย
เนี่ยฮะออกรอบต้นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม นี่ก็เริ่มจะสุกแล้ว
สุกหลายทลายนั่นน่ะ
ลูกก็จะใหญ่นะฮะอย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะฮะ
ของพ่อปูนนั่นของแกลายใหญ่แต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะลูกมันก็ ลูกมันเยอะ
บางสวนนะฮะก็คือทลายใหญ่แต่ลูกไม่ใหญ่เนาะ
ลูกไม่ค่อยใหญ่
แต่นี่ทลายใหญ่ด้วยลูกใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แน่นๆเลย เนี่ยท่านผู้ชมลองดูแล้วกันเนี่ย
พี่บ่าวเขามาแทงให้ดูบ้างตะนานเขากล้องบ้างมา
นะฮะ โอ้โห ใหญ่จริงๆฮะท่านผู้ชม
เร็วเนี่ย
เต็มมือผมเนี่ย
นี่มาแทงต้นนี้ นางเอกมีแล้วยังขาดพระเอกอยู่เลย เดี๋ยวให้พี่จิ๊ดว่าทั้งคู่สิ3 โลเลยอะ ต้นละโลครึ่ง
ใส่ไปเลยนะฮะ ต้นละ3 โล เนี่ยดูฮะออกเต็มต้นอย่างเงี้ย
แต่เท้า
โอ้โห กี่ลายนะพี่2 ชั้นเลยเนี่ย
ประมาณ
ออก2 ชั้นเลยเนี่ย
10 กว่าลายแล้วมั้งได้แล้วเนี่ย <laughs> เดินเวียนเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ลาย โอ้โห